วันนี้พี่ใหม่ทำไมไม่กินไก่ในน้ำคะ มึงว่าเอื้อยกูเป็นเหี้ยบ่อีดอก แม่พากันกินเต่าตีมึงเต่าหยัง อีห่า
เปิดยังไง พอเข้ากล้องปุ๊บ เปิดยังไง
มันจะมีแบบนี้นะสูอยู่กับผู้ชาย เป็นอยู่กับหมูแกะขนมบ่เป็น อีดอก วันนี้พี่ใหม่ทำไมไม่กินไก่ในน้ำคะ มึงว่าเอื้อยกูเป็นเหี้ยบ่อีดอก
อีน่า ขยายได้ไหม
อีห่านี่ เราเล่น
มันเป็นแบบมันเป็นเซลฟี่เนาะ
ตอนแรกไม่เชื่อเรื่องผี ตอนนี้เชื่อแล้วค่ะ มีผีสี่ตน
ไหนกูขอดูหน้าอีนั่นดิ ไหนกูขอดูหน้าอีนั่นดิ ไหน กูขอดูหน้าอีนั่นดิ
ไหน
ใครอ่ะ กรกฎเหรอมาลานว่าอะไรเนี่ย มาลานว่าอะไร
กฎชกร
กฎกร ใส่เสื้อในและสวยเหรอ ใส่เสื้อในและสวยเหรอ
โอเคค่ะ
ฮัลโหลครับ ได้เลยครับ ครับ ฮะ
ไอ้หนุ่มเสื้อตะข่าย ไอ้หนุ่มเสื้อตะข่ายเอ้ย รูปหล่อนะเราไอ้หนุ่มเสื้อตะข่าย
หมดแล้วค่ะ
พี่ใหม่เหมือนทานอสเลยค่ะ ดีดนิ้วเด้อ
ดีดนิ้วเด้อ ดีดนิ้วเด้อ สมมติทาน น้อย ขายลิฟอยู่เด้อ
มึงว่าท่านอนอย่าง มึงว่าท่านอนอย่าง ก่อนทานต้องเวฟไหมคะไอติม กูอ่านสื่อมึงก่อน ให้กูอ่านสื่อมึงก่อน
อีได
อีไดพามึงเวฟ
อีไดพาเวปะ
เนี่ยมันซื้ออีอย่างนี้อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษกูโง่
ไหน ไอศครีม PPL
ไอศครีมซื้อมันก็ยังไปซื้อไอติม เว้ยอย่ามาเวฟอย่างผู้ใดพาเวฟมันเป็นแกงขี้เหล็กด้วยหญิง ทุเรียนด้วยหญิงมันเป็นแกงขี้เหล็กด้วยหญิง เศร้ากินแกงขี้เหล็กก่อนหญิงเขามีไอติมให้กินหรือว่ากินแกงขี้เหล็กหรืออะไรหญิง
เออ เออ เออ
แม่บอรอเล่น
แมน
มึงรอเล่นหิวแห้งเดี๋ยวนี้ ข้าวเหนียวนี้หมดมีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ แม่พากันกินเต่าตีมึงเต่าหยัง อีห่า เหมือนเต่า มึงมากูกินยำเต่า ไผ่ผ้ามึงเอิ่นเต่า แม่มันว่าเขากินเต่า มึงจะมาเต่าหยังอีดอก กูจะมากินเต่าหยัง มึงบังหาง เขาตัดหางผิดออก อีใดว่าเอิ่นเต่าเลยกูอ่านเสือ
ฉันขอเช็ดหน้านิดนึง
ขอลองหน่อยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคนจะ โฟกัสแต่หน้ากูไม่โฟกัสลิปอีดอก นะคะ
เปิดยังไง
เปิดยังไง พอเข้ากล้องปุ๊บเปิดยังไง
มันจะมีแบบนี้นะสัวกูจะว่าให้ฟังเด้อ
มึงโยนขึ้นไปโยนขึ้นไปแล้วรอให้นกอ่ะ
มันจะมีแบบนี้
นกคาบแล้วปล่อยลงมา
มันจะมีแบบนี้ อยู่กับผู้ชาย เป็นอยู่กับหมูแกะขนมบ่เป็นอีดอก
นะคะ
อยู่กับผู้ชายแกะกุ้งบ่ได้แต่อยู่บ้านน่ะแกะบักพร้าวให้แม่กูจะบอก ปีนหอดกกบักพร้าวบุญ มันจะมีคนแบบนี้ก็คืออีนี่
มันอ่อนแอขึ้นมาเลยเหรอ
เออ
มันแบ๊วขึ้นมาเลยเหรอ
มันทำไม่เป็นแล้วมันแบบ
ไม่ใช่
ไม่
มืออ่อนแรงโลดมึงก็จะบอกเบิ้งเนี่ยบอกว่ามันหมุนหรือมันหยัง บอกหูเลย
มึง
มันจะมีอีมือเป็นรอยโลดเวลาอยู่เนี่ยสิมันจะโง่โลด
วิธี
อยู่กับผู้ชายน่ะมือเป็นรอยมือมันทำยังไง มือเป็นรอยโลดแล้วมันหยัง เดินมาได้
เดินไม่ได้แล้วอีดอก
เออ
ต่อให้อุ้มนี้
อยู่กับหมูมาตัดปีนออกต้นบักพร้าวบุญ วะ
แกะลิปไม่เป็นนะคะโยนไปข้างบนรอให้นกกัดแล้วปล่อยลงมา
เออ เออ เออ
โยนขึ้นไปเลยโยน
เออ
มาดามลิฟโยนขึ้นไปเลย
เออ มึงจะมาไฟหัวโลกสวยมากยัง มึงไม่เคยเห็นว่าไฟมินิมอล กูสินอนไม่ได้มาหาคอมเมนต์มึงเห็นมันไหนไฟมินิมอล
ยายนอนได้แล้วพรุ่งนี้ยายตื่นเช้า
โอ้
มึงเลิกอ่านก่อน
ส่งดาว500ดวงขอบคุณค่ะ
แม่นอนวัดเหรอคะ
สิมันนอนวัดหยังแยง ไม่ได้เขาค่ายอันพุทธบุตร
มึงคนเมนี่หลับให้สบายนะคะ
อีได อีได มันเป็นหนังเรื่องร่างทรงเนี่ย เนี่ยมึงจะได้เห็นเลยผู้ใดเป็นร่างทรง มึงจะได้เห็น
ตอนนี้ไม่มีร่างทรงมีแต่ร่างสาว
มีแต่ร่างสาวอีเต้บอก ไปกูจะนอนแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ไหนตั้งศาลให้คะ
แรงมาก แรงมาก
ผ้าม่านหรือผ้าดิบคะ
ไม่ใช่มาผ่าดิบหยัง
อีไหน
มึง
อีไหน
พูดถึงตี 3โอน100
ไปนอน พวกนี่ มันหยิบหยัง
ดิบยัง
มึงก็ขับเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าพูดอีกแล้ว
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ